สวัสดีครับ พบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มครับ วันนี้พามาสวนครับ ได้กลับบ้านเก็บไข่ไก่แล้วครับ ได้เจ็ดฟองครับวันนี้ แปดตัวได้เจ็ดฟอง ก็มาดูสวนครับวันนี้แล้วก็ช่วงเช้า แม่วารีก็เก็บสะเดาไปแล้วนี่ครับสะเดา โซนสะเดานะครับ นี่เดี๋ยวไปดู เปิดน้ำไว้ให้ ไก่ล้นละ ต้องปิด นี่ครับรอยแม่มาเก็บนะครับเมื่อเช้านะครับ โอ้ข้างบนเต็มเลยครับนู่น บานด้วย กล้องอาจจะซูมไม่เห็นนะครับ เมื่อเช้านะครับ ที่ผมอัปเดตไป นะครับนี่ผมมาดูวันนี้มาดูพรุ่งบ่าย โอ้มันบานเยอะเลยครับ เมื่อเช้าแม่เก็บไปก็เจอบานเยอะเพราะว่า มันเป็นก้อนครับไม่รู้ครับ เห็นแต่พ่อบอกว่ามี มีสะเดา นี่ครับ นี่ครับดูครับโอ้โห นี่ นี่ครับบานหมดเลย นี่พ่อบอกว่าสะเดาที่หลัง ข้อไก่ที่เคยเป็นก่อน รัดแล้วนะติดยอดแล้วแต่ใบเขาไม่ร่วงนะครับใบยังไม่ทันร่วง แต่ก็ เป็นคาใบเลยครับดูครับดูยอดโห สวยๆเลยนี่ฮะ นู่น หลายช่อเลย นี่ นี่ ได้ น่าจะได้อีกเป็นกิโลแล้วครับนี่ครับดูช่อครับ นี่ฮะ นี่ เห็นไหมครับช่อสะเดาสะเดาจืดนะครับสะเดาทวายสะเดาจืด อันนี้เป็นสะเดาจืดเป็นก่อนด้วยครับ นี่ครับดูช่อนี้อืม ต้นนี้ก็ใช่นะครับ นู่นครับ นู่นลอย โอ้นู่นบานหมดเลยข้างบนแสงนะครับแสงแดดหน่อย โอ้ดูครับเนี่ย หลายต้นเลยครับ ชุดที่เคยมาเก็บแล้วครับ แต่พลาดก็คือ เอาไม่ทัน เออแม่ก็ไม่ได้เข้ามาครับแม่วารีแกก็มาไม่ได้เข้ามาหลายวันแหละแกบอก เห็นแต่พ่อบอกว่า สะเดาตรงเล้าไก่ นี่ครับ ติดดอกแล้วเช้าก็ นี่ เก็บไปขายลอยแม่ ขึ้นไปข้างบน ข้างบนเต็มเลยนะครับตาดูด้วยตาเปล่านี่เห็นเยอะมาก นู่นมีช่อสวยๆเดี๋ยวต้องบอกแม่มาเล็มเดี๋ยวแม่จะมาเล็มนี่เสียงบอก เมื่อเช้านะครับ ก็ ได้ไป อืม ยี่สิบแปดกรัมนะครับ ที่เอาไปขาย มัดกำขายได้ยี่สิบแปดกรัม แล้วก็แบ่งเอาไว้กินด้วยแล้วก็ไว้ โซนนู้นป่ารกอีกแล้ว ไปไม่ได้ละรก โซนนี้ลึกแล้ว นี่ มะม่วงก็ติดช่อแล้วครับสะเดาเมื่อเช้าได้ยี่สิบแปดกรัมนะครับขายกรัมละสิบบาท สองร้อยแปดสิบบาท แล้วก็เอาไว้กินด้วยครับ บางส่วนแบ่ง แต่ยังมีเยอะเลยครับ บนยอด นี่ มะม่วงติดดอกแล้วนะครับที่สวนครับมาอัปเดตครับนะครับ มะม่วงต้นนี้จะเป็นเร็วนะครับ จะเป็นเร็วกว่าเพื่อนทุกปี นะครับเป็นน้ำดอกไม้ แล้วก็จะทยอยทยอยติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่ก็ได้กลับมาบ้านนะครับมาอัปเดตสวนให้ดู นี่ครับมะม่วงก็เริ่ม เริ่มติดดอกแล้วครับนี่นี่ครับ ดอกมะม่วง ยาก็ เข้าสู่ฤดู หนาวแล้วนะครับมันก็น่าจะ เริ่มจะยุบแล้วครับเริ่มจะเหี่ยวแล้ว หญ้าธรรมชาตินี่ออกดอกแล้วเดี๋ยวเขาก็ยุบครับ แทบไม่ต้องตัดก็ได้นี่ครับมะม่วง ออกดอกแต่ปีนี้ต้องระวังให้ดีนะครับมะม่วงเพราะว่า มะม่วงออกดอก เขาอาจจะสลัดทิ้งได้นะครับ เพราะว่าฝนน้อยครับที่แถวด่านขุนทดแถวบ้านผมนะครับแถวพันชนะนะครับ ฝนน้อยนะครับ ต้นไม้ดินมันชุ่มดินมันชุ่มได้ไม่เต็มที่ครับ เดินก็ยังหลุบๆอยู่ครับตอนนี้แต่ความชุ่มชื่นมัน มันมีน้อย นี่ครับ ส้มสา ส้มสาก็มีลูกปะปลายครับ ไม่ดก เพราะว่ามันมันหมดช่วงฤดูนะครับ นี่ครับนู่นก็ติดดอกแล้วนะครับมะม่วงก็ติดดอกหลายต้นแล้วในสวน น้ำในบ่อก็ไม่เต็มนะครับ ไม่เต็มบ่อ ก็อีกประมาณสัก ห้าสิบเซนนะครับจะเต็มบ่อ นี่มะนาวโอเคครับมะนาวทั้งปีเลย มะนาวนี่แน่นอน ยังไม่แก่เลยนะครับมะนาว ก็ น่าจะได้ช่วง ฤดูมะม่วงติดลูกพอดีครับน้ำ เพราะต้องเลี้ยงมะม่วงไว้นะครับ มาดูโซนนี้ นี่ฮะมะม่วงก็ แทงช่อให้เห็นแล้ว ที่สวน เป็นก้อนเลย ก่อนใครเพื่อนนี่ฮะใบวัง นี่ครับ แน่นอนครับ มะม่วงนี่จะมีชุดเป็นก่อนด้วยนะครับ รุ่นรุ่นรุ่นก่อนเพื่อนเลย นี่ครับบางช่อ นี่ อึ๊บ ยา ยาเหนียวครับเยอะมากเลย ติดขนขาเต็มเลยเดินลุยนี่ ตามด้วยยากระสุน ยากระสุนนี่เจ็บมาก นู่นครับ มะม่วงผม นู่น ในนั้นหนาแม่ก็ฟันแต่งกิ่งบ้างแล้วครับแบบแต่ไหนไม่สวยนะครับ นี่ครับมะม่วง มะม่วงเตรียมแทงยอดแล้วครับแทงดอกครับเพราะว่า เตรียมแทงดอกนะครับมะม่วงนี่ ปีนี้น่าน่าจะแทงดอกปกติครับ เพราะว่าเขาแตกยอดได้ ตามฤดูกาลไปแล้ว ไม่น่าจะ แพง อะไรเยอะนะครับ ส้มโอเหมือนเดิม เริ่มโตขึ้นแล้วครับส้มโอ ไก่ นี่ครับโอ้โห โอโอครับ ลูกดกเต็มไปหมดเลยครับ นี่ โอ้ นี่ครับ ทอยกันเลยครับรุ่นนี้เยอะมากเลยครับ ห่อไม่หมดแม่ห่อไม่หมด ห่อบ้างไม่ห่อบ้างตอนนี้นะครับ นี่ ตำลึงก็ขึ้นตาม นี่ครับส้มโอ เมื่อเช้าเห็นร่วงไปลูกหนึ่งนะครับ แม่เก็บไป มันร่วงอ่ะมันร่วงเอง นะครับ ได้เยอะครับชุดนี้ มีห้าสิบลูกอะครับ ส้มโอ ครับน้อยนา น้อยนาก็เป็นช่วง ผัดใบครับ ผัดใบนี่ก็จะมีการติดลูกอยู่นะครับแต่ก็อาจจะติดไม่เยอะนะครับ โอ้ ยา อืม นู่นครับน้อยนา มีลูกหลงอยู่ เข้าสู่ฤดูมะม่วงแล้วนะครับ เข้าสู่ฤดูมะม่วงติดดอกแล้ว นี่ครับดูต้นเล็กๆก็ติดแล้วนะครับ นี่ นี่ครับมะม่วงติดดอก นู้นในนายังเหลือ ปะปลายเหลือหลงหลงฤดูอยู่นี่นะครับอย่างที่ผมบอกพอตอนกิ่งครับ พอแต่งกิ่งครับในนา พอแต่งกิ่งปั๊บนี่ นี่ฮะเขาจะมี ดอกออกมา ทันทีนะครับ แต่จะติดหรือไม่ติดลูกนั้นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่คือ ดอกเขา ที่เวลาที่มีการแต่งกิ่งนะครับนี่ครับ เขาจะมีดอกออกมาที่ช่อ ยอดทันทีครับ โอ้ ป่าตรงนู้นดงกระสุนเลยครับ ดงกระสุน เสียงอะไรเอ่ย โอ้ตาเปิดน้ำก่อน นี่ฮะแก้วมังกร สวยครับ แก้วมังกรแตก ช่อใหม่นะครับนี่ สวยเลยไว้เตรียมฤดูกาลหน้าที่เขาจะ ติดลูกนะครับ ส้มโอครับ เหลืออยู่ สองต้น จากห้าต้น ป่ะนี่ครับมะม่วงผม ไม่น่า ลุยป่าอยู่ครับ พอมหลุดเปล่า ชุ่มเลย ถึงว่างามเชียว ไปดูต่อครับ ไหนก็ลุยแล้วครับ โอ้โห ปลีกล้วย นี่ครับ อินทผลัมครับ ยังแตกกอใหญ่อยู่ครับตอนนี้รู้สึกจะแตกกอใหญ่ดีแล้วเริ่มแล้วครับ เริ่มงามแล้ว นี่ครับ มะม่วง แทงดอกแล้ว โอ้โหกล้วยสุดปีเลยอ่ะ มันนอกเราเนี่ยครับโอ้โหถ้าอยู่ในกรุงเทพนี่เสร็จ มันนอกก็ไม่มีคนเก็บอ้าว นี่ดูครับเนี่ยผมบอกผมติดหญ้า นี่ครับดู หญ้าเหนียวตอนนี้เต็มขากางเกงผมอะ ไปเดี๋ยวออกไปดีกว่า นู่นนู่นอีกปีนึงครับจะลุยไปเอา นู่น อีกปีกล้วยหนึ่ง เดี๋ยวต้องขอลุยไปเอาก่อนนะ โอ้โห มันสุดครับก็ เอาปีไปเผื่อลวกจิ้มนะครับ เป็นผักได้ สุดแล้ว นี่ป่ามัน โซนนี้ก็นะครับเริ่มติดดอกกันละมะม่วง สวนเพียบเลย โอ้ ลุยเลย นี่ครับโอ้ แก้วขมิ้นต้นนี้ก็ติดดอกก่อนเพื่อนเหมือนกันนี่ฮะลอย ติดละ นี่ มะม่วงยักษ์ พี่นี่มาแปลก มะม่วงยักษ์ แต่กิ่งดีอยู่ครับในนาก็เหลืออยู่นี่ ไปรอครับ เผาหู นี่ ต้องบอกเลยครับว่า มะพร้าว ต้นนี้ ดกมากดูครับ โอ้แน่นอนแน่นอน ดูทลายเลยโอ้โห ดกครับดกมะพร้าวต้นนี้ นี่มะม่วงครับ ติดดอกแล้วครับ แทงดอกแล้ว มะพร้าวก็ โอ้โห ออกดอกติดลูกติดทลายดีครับดู สูงละนุ่น สวยนะครับดูอย่างเงี้ย ทิวหญ้านี่โหงามเลย มองไปเลย รกอึ้งตึง อ่ะไปบุก นี่ ไอ้นี่เลยตายนะครับเนี่ย เออต้นยอดแต้วครับ ตัดแต่งไปมาไปมาตาย แปลกเหมือนกันต้นโตแล้ว นี่ครับสะเดาถวาย อีกจุดหนึ่งนี่ เป็นก่อนเพื่อนเลย ตอนนี้ราคาดีนะครับสะเดา นี่ครับ โอเคครับเก็บมาฝากลุยสวนมาฝาก ผมมาสวนแม่วรีเกษตรฟาร์มนะครับก็ ฝาก ช่องด้วยนะครับวันนี้ก็มา อัปเดตสวนเช่นเดิมหลายๆในรอบหนึ่งเดือนนะครับ ที่ได้กลับมาดูสวน รกอึ้งตึงเลยครับ ทำไงได้ล่ะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเข้าสู่ฤดูแล้งแล้ว ไม่นานหญ้าเหล่านี้ก็จะเหลืองตายครับ เดินสะดวกหน่อย ตอนนี้โอ้โหเนี่ยฮะดูแค่ถุงก็รู้ครับถือมาเนี่ย อืมนี่ด้วยยุง ยุงลาย รถสามล้อมา ครับ มะนาวเพียบเลยครับมะนาว นี่ครับมะม่วงก็ติดช่อแล้ว นี่อันนี้มะม่วง คุณยายทองดีนะครับ พันยายทองดีให้แม่ตอนกิ่งไว้ โตเร็วมากครับปีนี้โตแบบผิดตาเลยจากปีที่แล้ว ต้นมะม่วง ฝรั่ง ติดลูก ผักโขมมะนาวมะนาวเยอะครับ มะนาวเริ่มเทครัวก็มีนะครับชุด ชุดก่อนหน้าเนี่ยเทครัวละนี่ นี่ดูครับโอ้โห เต็มเลย โอเค ไข่ เก็บมาฝากครับแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มด้วยนะครับ วันนี้พามาดูสวนเขียวๆตาชุ่มชื่นอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกเดือนครับ ความชุ่มชื่นเขียวๆแบบนี้ก็จะหายไปนะครับ ก็จะ เหลืองแล้วครับ สวัสดีและขอบคุณครับ